สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภีมสุสุขอายุ10 ขวบครับ ชื่อเล่นชื่อภีมครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ตครับ ที่ผมอยากมาที่นี่เพราะว่าผมอยากมาดู วิธีการทำเหมืองแร่ในแต่ละยุคครับ เหมืองเรือขุดเนี่ยครับเขาจะ ขุดแร่ขึ้นมาครับ และพอเขาเจอแร่นะครับเขาจะทำลำเลียงแร่ครับ ขึ้นไปบนเรือ และเขาก็จะทำ สิ่งที่เกี่ยวกับแร่บนเรือให้หมดครับ ผมอยากรู้นะครับ คือเหมืองหาบครับ เหมืองหาบเนี่ยครับเขาจะใช้วัตถุระเบิดทำให้พื้นดินนะครับ ลึกลงไปครับ พอเขาเจอแร่นะครับ เขาจะหาบขึ้นไปครับ ผมได้รู้สึกตื่นเต้น เพราะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับเหมืองแร่ครับ ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนครับ เจอกันวันหลังครับ สวัสดีครับ